วันที่ 9 เดือน 9 ฤกษ์งามยามดี เช้านี้ที่ช่อง 7 HD เปิดตัวรายการใหม่สุดยิ่งใหญ่ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล โดยผู้จัดพิม ซอนย่าและมะตูม เตชินท์ จากค่าย Genius Media Creator นำทีมเหล่า master สุดปังประจำรายการ เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ อั้ม อธิชาติ กุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ที่มาร่วมงานทางหน้าจอช่อง 7 HD เป็นครั้งแรก พร้อมด้วยตัวแม่หนิง ปณิตา และพิธีกรสาวต้นหอม ศกุนตลา ร่วมบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนที่จะเปิดตัวรายการให้ผู้ชมได้เห็นตัวอย่างสุดเข้มข้นพร้อมกันเป็นครั้งแรก โดยมีสื่อมวลชนหลายสำนักมาร่วมงานกันอย่างคึกคักค่ะสำหรับรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล เป็นการร่วมมือกับ partner ระดับโลกอย่าง TikTok Shop เพื่อค้นหาสุดยอดครีเอเตอร์คนแรกของประเทศไทย ที่มาเข้าร่วมแข่งขันฝ่าฟันทุกภารกิจจำนวน 16 Account แบ่งออกเป็น 4 ทีม โดยผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัลเงินสด 1 ล้านบาท พร้อมกับได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วยค่ะ
วันนี้เรากำลังเอาคนที่เป็นดาวในทีวี มาเจอกับดาวในโซเชียล และก็ต้องมาทำคอนเทนต์ โดยพวกเขาจะเป็นคนมุมมองวางแผนผ่าน แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยความสามารถทั้งหมดอะครับมันอยู่ที่ตัว 16 Warrior ที่เราคัดเลือกมา สิ่งที่ทุกคนเห็นในตัว teaser ครับ นั่นคือตัวเจนนี่เทียน 100%ไม่จริงมีอีกเหรอคะเนี้ย
ไม่จริงค่ะ มีอีกค่ะ
อีกกี่ไม่ที่เห็นที่อีกเปอร์เซ็นต์ฮะ
เมื่อกี้มันไม่ 100%
นี่ คือคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย รายการแบบนี้มันเคยมีหรือเปล่า แต่เจนจะบอกว่าไม่ใช่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างคือใหม่หมด รูปแบบของรายการด้วยเจนพูดเลยค่ะว่ามันค่อนข้างที่จะเร้าใจ
จริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้มาเนี่ยด้วยความตั้งใจมาตูมเลยนะครับที่เราพูดกันทั้งหมดเป็นการแซวเล่นกันเฉยๆแล้วก็ทางพี่พิมพ์เอง ไม่ว่าจะเห็นตั้งแต่งาน production ใช่ไหมครับทุกอย่างจะออกมาดูดีมาก
ถ้าดูดีๆ คุณจะหาโอกาสใหม่ๆ จากรายการนี้ได้ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีตัวตนได้ง่ายมากขึ้น
ทุกวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาฝากรายการ Social Warrior สมรภูมิโซเชียลด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
พบกับความสนุกได้ทุกเย็นวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกา เริ่มตอนแรกเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนี้ ใครคือสุดยอดครีเอเตอร์ในเกมนี้อย่าพลาดชมนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ